เข้าไปกดดูคลิปได้เลยนะครับ หาหลายๆคลิปครับผม ในการทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับระบบนะครับ จะอยู่ในนั้นครับ เชิญคุณเชษฐ์ครับ คุณเชษฐ์จะสอบถามอะไรไหมครับ เปิดไมค์ถามได้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณ
สวัสดีครับเชิญครับ
เอ่อโค้ชตึงครับผมผมจะสอบถามให้นี่หน่อยครับอ่าสมมุติว่าของแม่ผมอ่ะเป็นผังไทยแลนด์กัมพูชาเนี่ยมีเจ็ดรหัสแล้วคราวนี้ยังไม่มี จี เอ็น ในผัง global แล้วถ้าผมจะอ่า verify หรือว่าให้เป็นหนึ่ง จี เอ็น อ่ะที่ว่า verify ใหม่อ่ะสามร้อยบาทคือจะได้หนึ่ง จี เอ็น เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผม ที่ Verify สามร้อย บาทได้หนึ่ง จี เอ็น คือคนที่มีหนึ่งรหัสในผังเก่านะครับ ที่จะเข้าโครงการ เจ็ดสิบสามสิบ
อ๋อต้อง
ได้ครับ
อ๋อโอเคโอเคเฉพาะคนที่มีหนึ่งรหัสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนที่มีมากกว่าหนึ่งรหัสจะต้อง intercheck เอง
ไม่ได้
หรือไม่ก็ Verify แบบ สองพันเจ็ดร้อย อะครับ แอล อาร์ จี เอ็น นะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับ
เขาถึงจะมี
ถ้างั้นแล้วแล้ว
จี เอ็นนะครับ ซึ่ง แอล อาร์ จี เอ็น ตอนนี้ก็คือได้ สอง จี เอ็น ไปเลยครับ
อ๋อครับ แล้วคราวนี้คนคนที่มีหนึ่ง จี เอ็น นี้ก็คือเอ่อ verify สามร้อยได้ใช่ไหมครับพอดีมีของลูกของ ของแฟนอะไรอย่างนี้ด้วยอะครับ
คนที่มี หนึ่ง จี เอ็น
ใช่ใช่ครับ
คนที่มี หนึ่ง จี เอ็น เขาไม่ต้องเข้าโครงการแล้วนะครับ
ก็
เพราะเขามีจีเอ็นแล้วครับ
หนึ่งหนึ่ง จี เอ็น
เขาไม่ต้อง Verify
ไม่ไม่ไม่ขอโทษทีครับ หนึ่งรหัสของผังเก่าอะครับ
คน ครับ คนที่มีหนึ่งรหัสผังเก่า
เออยัง
ลงทะเบียน เจ็ดสิบสามสิบ นะครับ ลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไป Verify ครับ จะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้หนึ่งรหัสเหมือนกันครับ จะ สามร้อย ขึ้นไปก็ได้หนึ่งรหัสเหมือนกันครับ
อ๋อ
ขอเพียงแค่ Verify ครับผม
อ๋อ เอกสารใช้ตัวเดิมใช่ไหมครับเอกสารที่แนบในไฟล์อะครับที่ว่า อ่าถ่ายรูปสมัครนะครับ
เอกสารใช้ตาม Google Form ที่แจ้งเลยนะครับ ในเว็บไซต์ mCash Payment นะครับ ที่ผมแชร์ไปก่อนหน้าเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีแค่
อ๋อครับ
ใบสมัครโครงการ เจ็ดสิบสามสิบ ครับ ที่สมาชิกต้องปริ้นออกมานะครับ
อ๋อ
แล้วก็กรอกเรียบร้อยวางบัตรประชาชน ถ่ายเอกสารนั้น แล้วก็แนบนะครับ แล้วก็มีแนบอีกหนึ่งใบก็คือ
แล้วต้องแนบเลยใช่ไหมครับ
เจ้าตัวถือบัตรประชาชนถ่ายรูปครับ
อ๋อโอเคโอเคครับแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เป็นรูปที่ไม่ตัดต่อนะครับ
โอเค
เป็นรูปบัตรจริงนะ
อ๋อครับครับครับ ครับครับเข้าใจครับขอบคุณครับก็ถึงถ้างั้น
ครับ ก็จะได้ หนึ่ง จี เอ็น ไปนะครับ และ หนึ่ง จี เอ็น นั้นได้เริ่มรอบที่ สิบ ครับผม ครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์สมาชิกนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าเว็บไซต์ mCash ของเรานะครับที่มีขึ้นมาก็เพื่อให้เป็นการยืนยันนะครับกับสมาชิกหรือกับคนอื่นๆว่าเว็บไซต์นะครับมีการการันตีนะครับจาก บี เอส ซี Scan นะครับไม่ใช่ว่า บี เอส ซี Scan จะให้เว็บไซต์อะไรนะครับที่ไปขึ้นอยู่ในของเขาได้ง่ายๆนะครับต้องเป็น เหรียญนะครับที่มีโปรเจกต์เกิดขึ้นจริงนะครับต้องมี อะไร ที่รับรองได้ตรงนี้ครับซึ่งเราก็นำไปส่งต่อไปแนะนำคนอื่น ได้นะครับ แล้วก็ให้เขาได้อ่านข้อมูลเพิ่มเติมในนั้นนะครับและส่วนของการสมัครนะครับ เราจะช่วยทำให้เขาหรือ แจ้งกับเขาอีกทีนะครับก็ให้ดูตรงสามขีดข้างบนนั่นแหละครับผม สามขีดข้างบนไหนนะครับ นะครับสามขีดข้างบนนี้แหละครับ เห็นหน้าจอนะครับ เข้าไปที่ตรง Register Form ได้เลยครับผม ก็จะเป็นข้อมูลเอกสารต่างๆครับที่เราต้องแนบ แต่ถ้าเขาอยากได้ไฟล์นะครับใบสมัครก็เป็น พี ดี เอฟ form ครับผม ครับที่เขาต้องปริ้นออกมาแล้วก็กรอก เท่านี้แหละครับผม ก็จะช่วยให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่า บริษัทเรานะครับเหรียญของเรานะครับ legit นะครับ เป็นอะไรที่ ถูกต้องนะครับไม่ได้ทำมาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงผู้คนนะครับผมเขาก็จะได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้จากตรงนี้มากยิ่งขึ้นและที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เพราะเพื่อว่าเราจะได้แนะนำคนต่างชาตินะครับเรามีต่างชาติที่เรารู้จักใช่ไหมเราก็ส่งอันนี้ให้เขานะครับหรือไม่ไอ้พวก romance scam นะครับหรือไอ้พวก ที่ต่างชาติที่ตั้งใจจะมาหลอกลวงเราเนี่ยถ้าเขาทักเรามาหลังบ้านหรือทักส่วนตัวมาเราก็ส่งเว็บไซต์นี้ไปให้เขาเลยครับ นะครับให้เขาไปอ่าน ให้เขาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ถือโอกาสโฆษณาไปในตัวนะครับผมแล้วก็ ฝากอีกเรื่องนะครับคือเรื่องของคลิปนะครับวันนี้ใครเข้าไปดูเข้าเข้าไปดูบ้างแล้วหรือยังนะครับเข้าไปดูบ่อยๆนะครับผม การดูคลิปนะครับถ้าเราดูซ้ำนะครับอย่าไปดูซ้ำแบบ ดูคลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องดูคลิปนี้แล้วเราไปดูคลิปอื่นนะครับแล้วค่อยกลับย้อนมาดูคลิปนี้นะครับ และการเปิดเสียงนะครับก็ควรจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดเสียง volume นะครับของคลิปวิดีโอนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเพื่อมันจะได้ยอดวิวนะครับในการ เพิ่มวิวให้กับช่องของเรานั่นเองครับผมและอย่าลืมนะครับท่านที่มีบัญชี YouTube นะครับท่านที่มีบัญชี YouTube ให้กดติดตามนะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับเป็น Subscriber นะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับท่านกดไลค์ไม่ใช่แค่กดไลค์เพียงแค่คลิปนะครับท่านอาจจะไปกดไลค์คอมเมนต์นะครับกดไลค์คอมเมนต์ของคนที่คอมเมนต์ใต้ข้อความด้วยก็ได้ครับผม ส่วนคนที่คอมเมนต์ไม่ดีท่านก็ไป report นะครับผม นะครับท่านก็ไป report นะครับผม ใครจะมาว่าบ้านเราล่ะถูกไหม ไม่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างเงินสร้างอะไรให้เขาได้ อย่างที่รวดเร็วอย่างที่เขาต้องการหรืออะไรนะครับผม แต่ถ้า คุณมาพูดโอเคมันอาจจะเป็นสิ่งจริงหรือไม่จริงก็ตามนะครับ แต่ขอให้ได้บ่นขอให้ได้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้บางคนนะครับเขาฉุกคิดหรือ เกิดอคติกับบริษัทเราขึ้นมาก็ได้ถูกไหมแล้วเราจะแล้วเราจะพูดหรือคุณจะพูดไปเพื่อทำไมอ่ะ เราก็ต้องปิดปากคุณนิดนึงนะครับผมก็อาจจะรายงานคุณนิดนึง report นิดนึงนะครับผมถ้ามีข้อความที่ไม่ดี ในใต้คลิปนั้นๆนะครับผม อ่าเข้าไปดูกันวันละหลายๆรอบครับผมเพื่อเพิ่มการมองเห็นและส่งผลในการยิงโฆษณาในอนาคตนะครับเพราะต่อไปจะมีการยิงโฆษณาด้วยก็ได้ครับเราก็อยากให้ เบื้องต้นเนี่ยคลิปของเรานะครับผมเข้าไปดูก่อนนะตอนนี้
เมื่อเราเข้าสู่โลกเสมือน การเล่นเกมไม่ใช่แค่ความบันเทิงเท่านั้น
ผมเข้าไปดูตอนนี้นะครับ
จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจไทยและทั่วโลกหลากหลายด้านที่สำคัญมากต่อชาวไทยส่วนใหญ่คือด้านการเงิน
มีคนกดไลค์สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ มี follower นะครับมีผู้ติดตาม MGP Group Official นะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปดคนนะครับ
รายได้จากการทำงานการดำเนินธุรกิจต้องหยุดชะงักลงทำให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย
ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีบัญชี YouTube ก็สมัครนะครับ แล้วก็กดติดตาม
ขาดรายได้ต้องรัดเข็มขัดประหยัดเงินในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคและบริโภคในชีวิตประจำวันรายจ่ายเพิ่มขึ้นแต่รายได้น้อยลงไปบางกิจการต้องปิดตัวลงส่งผลให้คนตกงานไม่มีงานทำไม่มีรายได้แต่ในทางกลับกันราคาสินค้าต่างๆกลับแพงขึ้นทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อค่าครองชีพสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ
เรียบร้อยนะครับมี ความคิดเห็นนะครับ ประมาณสามสิบหก สามสิบหกครับผม อยู่ใต้นี้นะครับ ยอดวิวนะครับสี่วัน สองจุด สองจุดหกพันนะครับ คือสองพันหกร้อย วิวแล้วนะครับผม ก็อยากให้จริงๆนี้ทุกวันวิววันละพันเลยนะครับ
MGP Group ได้ตระหนักและมองเห็นถึงปัญหาของคนไทยและผู้คนในทุกๆประเทศ
ก็ถือว่าเป็นโฆษณาที่แบบ ว่า ได้มาตรฐานเลยทีเดียวครับผมก็จะช่วยทำให้ทุกคนนะครับ
จึงได้สร้างโอกาสพร้อมทั้งเปิดโอกาสการช่วยเหลือ ผู้ที่มีความเดือดร้อน
ได้ทำงาน
ในด้านการซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค
ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือ ส่งคลิปนะครับนี้ไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่าน
รวมไปถึงบริการต่างๆพร้อมทั้งยังได้จัดทำโครงการเจ็ดสิบสามสิบภาคเอกชน
รู้จักนะครับ คนที่ท่านต้องการ
เพื่อลดภาระการใช้จ่ายให้มีเงินเหลือออมภายใต้แพลตฟอร์ม MGP Malls แพลตฟอร์มให้กับกลุ่มลูกค้าในเครือ MGP และผู้ที่สนใจได้เข้าร่วมโครงการนี้
ให้เขานะครับ ได้เข้ามาให้ค่า ได้เข้ามา มีส่วนลดนะครับ ได้เข้ามาลดค่าใช้จ่ายของเขาใน อนาคต นะครับ แล้วก็มีสินค้าไปถือครอง
ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่ง ปีที่ MGP Group ได้ก่อตั้งขึ้นมีธุรกิจในเครือได้แก่
เพื่อ อะไรครับ เพื่ออนาคตที่ดี
MGP Platform
เพื่อ
M Soy Mineral
มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยก็ได้
ชัยบาทคูปอง
ถ้าเขามีเหรียญ
และ MGP Mall
ครับในปริมาณมาก หรือแม้ไม่มากก็ตาม
MGP Malls แพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่เป็น Center Payment ที่กลุ่มลูกค้าชุมชน MGP Group ที่มีสมาชิกมากกว่าหนึ่งแสนคน
แต่ถ้านะครับ ทุกอย่างมันไปได้ ลงตัวแล้ว ทุกคนขายได้ในราคาที่มัน
ได้เลือกซื้อสินค้าหรือบริการของผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมและตกลงการทำธุรกรรมผ่านการซื้อขายสินค้านั้นๆขึ้นในแพลตฟอร์ม
ในราคาที่ ตัวทดอาจจะหมดไปแล้ว ครับตอนนั้น แล้วก็ราคาก็เท่าค่าความยากเลย
โดยกลุ่มลูกค้าและผู้ประกอบการนี้ใช้แพลตฟอร์ม MGP Malls ในการชำระสินค้าโดยวิธีการตามเงื่อนไขที่กำหนด
ถ้ามันเท่าแบบนั้นจริงๆ แสดงว่าคุณ มีรหัสคุณก็ เดือนละหนึ่ง คุณมีสองรหัสคุณก็มีเดือนละสอง
อีกทั้งยังสนับสนุนให้ผู้ประกอบการที่ขายสินค้ามีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและบริการเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง
คุณมีสามรหัสคุณก็มีเดือนละสาม แล้วการ สร้างรหัสเพิ่ม
ส่วนลูกค้าที่ซื้อสินค้านั้น
มันไม่ใช่แค่การนำเหรียญของคุณมาสร้างเพิ่ม
จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
คุณจะนำเหรียญ
ด้วยหลักการดังกล่าวผู้ซื้อจะชำระด้วยเงินสดเพียงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสินค้าเท่านั้น
ระบบของคุณมาสร้างรหัสเพิ่มก็ได้ หรือคุณจะแนะนำคนเพิ่ม
และใช้คะแนนที่ได้รับจาก MGP Platform มาใช้เป็นส่วนลด
เพื่อให้คุณมีรหัสเพิ่มโดยที่คุณไม่เสียอะไรก็ยังได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือดังที่เราเรียกโครงการนี้ว่า
ถูกไหมครับ มันมีหลายวิธีที่จะทำให้คุณ
โครงการเจ็ดสิบสามสิบนั่นเอง
สร้างรายได้โดยนะครับว่าคุณอาจจะไม่ได้มาจากคุณอาจจะไม่ได้รายได้ตอนนี้
สนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชุมชนของเราทั้งผู้ที่สนใจลดภาระการจ่าย
แต่มันได้ในอนาคตนะครับ และอันนี้
และผู้ประกอบการร้านค้าที่ต้องการขายสินค้าและบริการของท่าน
มันยั่งยืนนะครับ มันจะอยู่กับคุณไป สามสิบกว่าปี
เรียนรู้และเข้าร่วมได้ฟรี
แต่เหรียญมันจะอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตเลยครับ
ที่นี่ที่เดียว MGP Platform เรียนรู้เพิ่มเติมคลิกเลยด้านล่าง
ตราบใดที่คุณไม่ขาย นะครับ ขายเพียงพอใช้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับผม ตอนนี้ สองจุดหก นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ารับฟังประชุม ไปดูกันคนละสักนะครับ สักประมาณหนึ่ง วิวนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบกว่าท่านเนี่ยได้เพิ่มอีกเจ็ดสิบวิวแล้วนะครับ แต่ถ้าเขาถ้าเจ็ดสิบท่านเนี่ยเข้าไปสักวันละสองรอบสามรอบ ก็ได้วันละหลายร้อยแล้วครับ และอย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกแชร์ไปให้คนที่เรารักครับผม ให้เขาได้ดูตรงนี้ก่อน และเราก็ส่งเลยครับ เนี่ยเข้าไปดูได้นะในที่ mcash เว็บไซต์เนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นการการันตีแล้วว่า เว็บเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ใน บี เอส ซี Scan ไม่ได้เลย มันจะไปขึ้นรูปขึ้น จะไปขึ้นรูปเหรียญ โลโก้นะครับใน บี เอส ซี Scan ไม่ได้เลย ถ้ามันไม่ได้รับการรองรับจาก บี เอส ซี Scan มันเป็นขั้นตอนหนึ่งแล้วที่บอกว่ามันไม่ใช่เว็บไซต์ scam นะครับ มันไม่ใช่เว็บไซต์หลอกลวง นั่นแหละครับ บี เอส ซี Scan ถึงได้ยอมรับตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยแล้วก็มีโครงการ เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ย สมัครได้จากเว็บไซต์นี้เลยนะ นี่ตรงนี้เข้าไปตรงที่สามขีดตรงนี้ คุณเข้าไปดูว่าเขาต้องใช้เอกสารข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วเอาเอกสารตรงไหนใน พี ดี เอฟ ไฟล์ได้เลยนะครับ เท่านี้ โอเค ชั่วโมงครึ่งครับ วันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะคอจะอักเสบนะครับ เดี๋ยวจะไอนะครับ แต่อาการไข้นะครับ หรือตัวร้อนหายแล้วครับผม เหลือแค่ เหลือแค่อาจจะเสียงแล้วก็คอนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ผมยังรอดปลอดภัยจากโควิดครับผม ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับฟังการประชุมวันนี้ก็ขอให้ความรู้ของวันนี้นะครับ ที่อาจจะได้เพิ่มเติมมามากมาน้อยก็แล้วแต่นะครับ จากที่ผมได้มาพบกับสมาชิกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนำไปส่งต่อให้กับทีมงานของท่านนะครับ ให้กับคนที่ท่านต้องการบอกต่อนะครับ แต่ก็ยังเหมือนเดิมครับ บอกว่าอย่าไปบอกเขาหมดนะครับ ให้เขาเข้ามาฟังในประชุมบ้าง เขาจะได้รู้เอง เขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาอยากถามอ่ะมันได้รับคำตอบตรงตรงตรงไปกับตัวเขาเลย เขาจะได้จดจำมากกว่าที่ถามถามมาแค่นั้น แล้วบางทีเขาก็ฟังเรานะ แต่เขาบอกอุ้ยฟังไปก็เท่านั้น แต่จริงๆ คือเขาเชื่อเชื่อขนาดไหนไม่รู้นะ เพราะบางคนเขาบอกว่าอยากได้ยินจากคนนั้นเลยโดยตรง แต่ตัวเองไม่มีเวลา แต่ตัวเองไม่ได้เข้ามา แล้วก็เลยแบบเออไม่เข้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจเท่าไหร่ แล้วเผื่อไปเจอแบบเข้าใจไปผิดๆส่งต่อ จริงไหมครับ บางอย่างเราก็อาจจะเข้าใจไม่หมดนะครับ ไปบอกต่อไม่หมด หรืออย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นฤาษีแปลงสารหรือผิดพลาดไปเข้าใจผิดนะครับ เหมือนกับบางท่านแต่ก่อนโอ้ยคิดว่าทำแล้วจะได้ออกมาเป็นเงินเป็นเงินเลยโอ้ถ้าทำได้ทำแล้วได้ออกมาเป็นเงินเลยนี่คือ บริษัทคงต้องไปหาเงินมาแจกสมาชิกจริงไหมครับ อันนี้เราทำสินทรัพย์ดิจิทัล มันก็ต้องมีการเริ่มต้นนะครับ มีการที่จะนำพาผู้คนนำชุมชนเราให้เข้มแข็ง ให้ทุกคนให้ให้ค่ากับสินทรัพย์สิ่งนี้ครับ โอเคงั้นก็ขอปิดการประชุมเลยนะครับ แล้วเรามาพบกันอีกทีนะครับ เที่ยงตรงของทุกวันพุธ วันศุกร์ และก็วันอาทิตย์ครับผม กับผมวิหารคำแว่นครับ ส่วนการประชุมช่วงเย็นนะครับ ก็จะมีอยู่ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ จันทร์พบท่านผอ.วันอังคารก็ ก็มาเรียนรู้นะครับ เปิดใจเรียนรู้ เกี่ยวกับแผนรายได้ ของ MGP ครับ วันพฤหัสก็พบกับทีม support แล้วก็กระดาน เรียนรู้เรื่องกระดานนะครับ วัน ศุกร์ก็จะเป็นภาคการเกษตร วันเสาร์เมื่อวานนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสินค้าและบริการของบริษัทที่มีใน MGP Mall นั่นเองครับผม ครับ ก็ขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับผม น่ารักที่สุดเลยครับ สวัสดีครับ